เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันนางสาว Sasi-on Sakkittipongsa รองผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา สังกัดสำนักงานการศึกษามัธยมศึกษาพะเยา การนำเสนอผลงานครั้งนี้ เพื่อเข้ารับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท มัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการดังต่อไปนี้ค่ะ องค์ประกอบที่ 1 คุณภาพผู้เรียนได้พัฒนางานบริหารจัดการ โดยใช้รูปแบบ PDCAS Model ในการบริหารจัดการงานที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้การพัฒนาผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ค่าเฉลี่ยร้อยละ 97.35 ส่งผลให้นักเรียนมีความสามารถในการคิดเป็น ทำเป็น ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม ค่าเฉลี่ยร้อยละ 99.80 ส่งผลให้คะแนนเฉลี่ย O-NET ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในแต่ละกลุ่มสาระมากกว่าค่าเฉลี่ยในระดับประเทศ โรงเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ทั้ง 8 ประการ ตามเป้าหมายของหลักสูตรสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรระดับดีเยี่ยม ร้อยละ 99.90 จากการสนับสนุนครูและนักเรียนให้เข้าร่วมการประกวดแข่งขันต่างๆ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติมากมาย เช่น ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติว่าเป็นผู้มีความประพฤติดี จากพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ผลงานระดับนานาชาติ โครงการ Malaysia International Gifted Olympiad องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการ มีข้อมูลสารสนเทศที่ครอบคลุม ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างครอบคลุม ถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ถูกต้องทันสมัย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการบริหารจัดการอย่างคุ้มค่า มีการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวกับกิจกรรมของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอรวดเร็ว การพัฒนาห้องสมุดที่มีมาตรฐาน มีปริมาณหนังสือที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้อย่างพอเพียงทันสมัย มีการพัฒนาห้องปฏิบัติการต่างๆ เพื่อการเรียนรู้อย่างครบถ้วนและมีการใช้อย่างคุ้มค่า การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษาที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาที่ส่งเสริมสุขภาพ กาย อารมณ์ และจิตใจอย่างเหมาะสม มีการพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย ความต้องการ และปัญหาของสถานศึกษา ท้องถิ่น มีการดำเนินงานตามแผนอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง มีการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนงานโดยใช้เครื่องมือการตรวจสอบที่มีคุณภาพ มีการนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงการปฏิบัติงานตามแผนอย่างต่อเนื่อง อาคารสถานที่ในสถานศึกษาทุกแห่งอยู่ในสภาพที่สะอาดปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกในการให้บริการอาคารสถานที่อย่างเหมาะสม มีการจัดระบบซ่อมบำรุงอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรง สะอาด และปลอดภัยอยู่เสมอ มีการจัดระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพที่ใช้การได้และปลอดภัย มีการจัดหางบประมาณได้อย่างเพียงพอ มีแผนติดตามควบคุมการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน มีการจัดทำบัญชีการใช้งบอย่างเป็นระบบ เป็นปัจจุบัน และตรวจสอบได้ตลอดเวลา มีการใช้งบประมาณได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารงานด้านบุคคล มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจนเป็นปัจจุบัน มีการสร้างขวัญกำลังใจให้บุคลากรอย่างเหมาะสม มีการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง บุคลากร80%มีความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย ทำให้ผู้เรียนตนเองและสถานศึกษาได้รับรางวัลและความภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลที่เกิดกับผู้เรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ระดับนานาชาติ มาเลเซีย International Gifted Olympiad รางวัลที่เกิดกับตนเอง ได้รับเกียรติบัตรเป็นผู้ประสานงานความร่วมมือ โครงงานวิทยาศาสตร์ กับโรงเรียนวิทยาศาสตร์เปินดั้งประเทศมาเลเซีย ได้รับคัดเลือกเป็นผู้อุทิศตนและเสียสละตนเพื่องานราชการระดับดีเยี่ยม ได้รับเกียรติบัตรผู้มีผลงานดีเยี่ยม เนื่องในวันครู ประจำปี 2566 และปี 2567 เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ ได้รับเหรียญอิสริยาภรณ์จากผู้สำเร็จราชการรัฐปีนัง ประเทศมาเลเซีย ได้รับเกียรติบัตรผู้ประสานงานต้นกล้าคุณธรรม รางวัลที่เกิดกับสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ได้รับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับทองจากกรมอนามัย รางวัลเป็นโรงเรียนต้นแบบผู้จัดกระบวนการเรียนรู้ STEM Education ระดับยอดเยี่ยม รางวัลโรงเรียนยอดเยี่ยมด้านการบริหารจัดการนวัตกรรมและเทคโนโลยี การประกวดแข่งขันมหกรรมวิชาการของกลุ่มโรงเรียน 46 ICT ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสในการนำเสนอผลงานในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ